สวัสดีค่ะ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีคุณกอเพชรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะคะ ที่คุณกอเพชรได้จะส่งของส่งไม้เท้าช่วยเดินนะคะ ไปให้กับท่านที่ต้องการใช้นะคะ แต่จะไปที่ไหนจำนวนเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณกอเพชรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ส่งให้แก่สะพานบุญที่ไหนคะ
วันนี้ส่งไปที่หมู่บ้านช้างอีกรอบครับ
ค่ะ
จากครั้งที่แล้วที่ส่งไปแล้วก็ได้รับแจ้งมาว่า พอแจ้งว่ามีไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีไปบริจาคที่หมู่บ้านช้าง มีคนไปเข้าชื่อหมดในรอบแรกเลยครับ
ค่ะ
ก็รอบนี้ก็ไปอีกรอบหนึ่งโดยที่ได้การประสานงานจากคุณมิวนะครับ ที่อยู่เยอรมันแล้วก็บริจาคโดยช่องช้าง ช่องพังป๋องแปงแม่เปาเปาครับ
ค่ะแล้วจำนวนกี่อันคะรอบนี้
รอบนี้เป็น10 อันครับ
10 อันนะคะ
ครับ
ให้แก่คนชราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ชาวบ้านที่มีความจำเป็นต้องใช้ไม้เท้านะคะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ ไปส่งไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะ หน้าปากซอย เนี่ยค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมค่ะ คุณกอเพชรก็ไปส่งเหมือนเดิม งั้นเรา
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านไหนสนใจเป็นสะพานบุญ หรือจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนนะคะ เชิญนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ หรือ Facebook คุณกอเพชรนะคะ กอเพชรทันทลักษ์ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะส่งไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หมู่บ้านช้าง ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอคุณกอเพชรกัน เหมือนเดิมเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็ขับขี่ปลอดภัยเหมือนเดิมนะคะ ค่อยไปค่อยมา
ไปกันครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรี 1 ไลค์ 1 แชร์เท่ากับ 1 บุญให้เท่ากับได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ